สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและพี่น้องทั้งหลายครับพบพ่อพบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับวันนี้เตอร์ดินลำธารกา ได้รับผู้โดยสารจากอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิครับมาส่งที่แพร่กษาครับแพร่กษา หมู่บ้านแถวแพร่กษาแห่งนี้นะครับวันนี้กาหมานแล้วครับพี่น้องครับหมานแล้วครับเที่ยวแรกครับเที่ยวแรกแหกหมานครับ อ่าผู้โดยสารผมได้รับมาจากสนามบินสุวรรณภูมิมาส่งแพร่กษานี่กาสองร้อยกว่าบาทครับเที่ยวแรกครับสองร้อยยี่สิบแปดบาทครับสองร้อยยี่สิบแปดบาทครับพอได้ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วพวกเดินดินลำธารกาสิได้เดินทางกลับครับเดินทางกลับ ไปที่ บิ๊กซีครับ บิ๊กซีบางพลีครับวันนี้ครับเดินดินลำธารกาสิไปซุ่มครับซุ่มรอผู้โดยสารอยู่แถวบิ๊กซีบางพลีครับแถวบางพลีบางปลานะครับวันนี้ครับ วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับเป็นไงครับพี่น้องครับพากันตื่นหรือเปล่าครับวันอาทิตย์ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนคือสิพากันตื่นแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวบางนาฬิกาก็สองโมงห้าสิบกว่าแล้วครับห้าสิบสองห้าสิบสามแล้วครับ คิดว่าคือสิพากันตื่นแล้วครับวันนี้ครับ เดี๋ยวแรกแขกหมานครับพี่น้องครับเดี๋ยวแรกแขกหมานครับ เริ่มต้นดีกับมีใช่ไปก็ครึ่งครับวันนี้ครับเริ่มต้นดีมีใช่ไปก็ครึ่งครับวันนี้ครับ แถวแรกก็ได้สองร้อยกว่าบาทครับแถวแรกครับพ่อได้คากับเขาคาน้ำมันแล้วครับ <coughs> เออดีรับตากับสิมุ่งหน้าไปที่บิ๊กซีบางพลีครับบางพลีครับ แถววัดหลวงพ่อโตแหละครับแถววัดหลวงพ่อโตบางพลีครับวันนี้ครับวันนี้ก็จะไปจอบดักอยู่หันครับเพราะว่าคิดว่าแถวห้างสรรพสินค้าเมื่อนี้วันอาทิตย์คนกัดสิไปเที่ยวหลายครับคาดว่าคนคือสิเรียกโมงเรียกแจมแถวนั้นคือสิเรียกหลายนะครับ มุ่งหน้าไปบิ๊กซีบางพลีนะครับพี่น้องครับวันนี้ครับ อาจจะพามาชมบรรยากาศ แถวถนนคลองขุดครับถนนคลองขุดครับ เออครับวันนี้ก็ อากาศดีครับวันนี้อากาศดีครับท้องฟ้าก็แจ่มใสแดดอ่อนๆครับ แล้วสงสัยสายๆแดดแดดคือเสีย <laughs> ฮ้อนอยู่ครับสายๆแดดคือเสียฮ้อนครับเพราะว่าแถวนี้ก็ตามสเต็ปครับแถวนี้ครับ ตอนเช้านี่แดดฮ้อนครับตอนบ่ายนี่ก็ฝนตกครับ ตามสเต็ปครับแถวนี้ครับแถวกิ่งแก้วบางพลีนะครับ เมื่อคืนกลับไป <coughs> ขับแถวในเมืองแล้วครับเมื่อนี้ก็เสียมาหาขับแถวชาติเมืองครับแถวต่างจังหวัดแดจังหน่อยครับเมื่อนี้ครับ นี่วันหยุดครับวันหยุดครับคนก็คิดว่าผู้โดยสารเขาสิตื่นสายนะครับช่วงเช้าๆนี่ก็คือสิเงียบอยู่นะครับ แต่คือบรรยากาศครับบรรยากาศอยู่แถวๆบางพลีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้รถใกล้จะเข้าในเมืองเรารถก็เริ่มหลายไปเรื่อยๆแล้วหลายไปเรื่อยๆนะครับมันอันตรายครับ พบว่าผมเจอกันคลิปหน้าครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับว่าตะระเบิดตะระเบียนนี่สิไปไปหาสุ่มล่อผู้โดยสารอยู่ใส่แน่นะครับ <laughs> พบว่าผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ